รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด โฟโมสคู ขนอคัพโจ๊ก น้ำดื่มช้าง ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ ดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล เสนอ
เรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับ พบกับซุปเปอร์จิ๋วทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์กับภารกิจท้ากับทายที่เรานำเสนอผ่านความสามารถอันหลากหลายของเด็กไทยทั่วประเทศครับ วันนี้จะได้พบกับเพื่อนๆ กองเชียร์และผู้แข่งขันจากโรงเรียนวัดสมุหราชบำรุงนำทีมโดยอ๋อมโอมแอมและนัทครับ ถ้าน้องๆทำได้หรือทายถูกนะครับพี่ซุปมีเวลาสะสมให้ข้อละ 5 วินาที เริ่มจากโจทย์ข้อแรกในช่วง Super Smart ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ครับวันนี้ครับ
เรามากันที่โรงเรียนพระราม 9 กาญจนาภิเษก
คุณลงป.6/2 พร้อมแล้ว
อยากให้ท้าเรื่องสังเกตหรือทดลองครับ ผมอ่ะถนัดเลย
อยากให้ท้าเรื่องคณิตศาสตร์ครับผมผ่านชัวร์
เห็นเป็นผู้หญิงนะคะ แต่เรื่องดนตรีหัวใจร็อกเลยค่ะ
มาสาวๆหัวใจร็อกถ้าจะผิดหวังครับวันนี้ เพราะภารกิจจะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ กับการประกอบเป็นโจทย์ที่สมบูรณ์ โดยเราจะมีตัวเลขให้ครับ คือ 1 2 และ 3 ส่วนเลข 4 นั้นอยู่ที่ตำแหน่งผลลัพธ์ครับ มีเวลาคิดเพียง 5 วินาทีเท่านั้น2 ลบ 1 เหลือ 1 ครับ1บวก 3 เท่ากับ 4 ครับ ถูกต้อง
ผมว่าผมถนัดวิทยาศาสตร์ครับ แต่คณิตศาสตร์ไม่ลองไม่รู้ครับ
โจทย์ข้อต่อมาครับอ้าวเลข 4 อยู่หลังเครื่องหมายลบแล้วครับ
เริ่มครับ3 ลบ 4เท่ากับลบ 1 ลบ 1บวก 2ถูกต้อง
แบงค์ถนัดด้านไหนครับ
กีฬาครับ
แล้วคณิตศาสตร์ล่ะ
ก็ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้หรอกครับ
งั้นมาลองกันเลยครับ เลข 4 อยู่ที่ตำแหน่งแรก บวกลบกันยังไง ให้ได้ผลลัพธ์ครับ4ลบ 3 เท่ากับ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 ถูกต้องครับ ถึงจะไม่ถนัดแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำไม่ได้นะครับ และวันนี้น้องๆสามารถค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเองกับการตรวจสอบลายนิ้วมือเพื่อค้นหาอัจฉริยภาพและพัฒนาการเรียนรู้ที่ไม่ต้องคอยนานครับ
ซูเปอร์สมาร์ทท้ากับทาย วันนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยโจทย์เกมคณิตศาสตร์จ้า แอมมีเวลา 10 วินาทีนะครับทำโจทย์นี้ให้สมบูรณ์นะลูกนะพร้อมแล้วเปิดโจทย์ครับ เตรียมตัว เริ่มครับ1 ลบ 2 บวก 3 เท่ากับ 4ใช่เหรอครับใช่เหรอครับดูดีๆดูดีๆดูดีๆโอ้ยมา โอ้ยตรงนี้สลับกันนะครับตรงนี้สลับกันนะครับต้อง2 ลบ 1ถูกไหมลูก2 ลบ 1มานิดเดียวข้อนี้ไม่ได้จ้า อ้าวปรบมือหน่อยครับไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับข้อแรกยังไม่ได้เวลาสะสมนะครับแต่ว่ายังมีเกมให้ร่วมสนุกอีก4เกมนะครับส่วนทางบ้าน Facebook ซุปเปอร์จิ๋วมีเกมรอพวกเราอยู่นะจ๊ะ นิดเดียวเดี๋ยวมีเกมให้แก้ตัวอีก4เกม
ค้นหาอัจฉริยภาพในตัวน้องๆกับ Foremost School